ห้าราศีวาจาประกาศิตชีวิตจะพลิกผันมีเรื่องที่รุนแรงโดยเฉพาะเรื่องที่ไม่น่าเกิดขึ้นก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้างให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะอย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อเป็นเรื่องส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะห้าราศีวาจาประกาศิตชะตาจะพลิกผันมีเรื่องที่รุนแรงโดยเฉพาะเรื่องที่ไม่น่าเกิดขึ้นได้แก่ราศีกันชาวราศีกันแนวโน้มควรระวังด้านเอกสารสัญญาข้อตกลงควรละเอียดรอบคอบกว่าเดิมความสำเร็จจะเกิดขึ้นการนำเสนอที่คิดว่าเป็นระบบวางแผนแบบชัดเจนควรระมัดระวังคำพูดมีแนวโน้มที่จะกลายเป็นประเด็นทำให้เกิดปัญหาสร้างความเดือดร้อนตามมาได้เพื่อนแม้เคยเป็นมิตรที่ดีแต่อย่าเพิ่งมั่นใจในช่วงเวลาดังกล่าวมิตรอาจกลายเป็นศัตรูได้ ราศีมีนชาวราศีมีนแนวโน้มของราศีท่านจะได้รับความสำเร็จก้าวหน้าจากธุรกิจแดนไกลและผู้ใหญ่มักจะมอบโอกาสให้การส่งเสริมหากมีสิ่งใดที่ต้องขอการอนุเคราะห์ขอให้รีบเร่งเดินหน้าจะได้รับความสำเร็จด้วยเทวดาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เปิดทางบันดาลให้การนำเสนอเอกสารใดควรเพิ่มความละเอียดยิ่งหากเป็นโครงการใหญ่ไม่ควรวางใจใครเป็นการดีที่สุดและหากมีประเด็นปัญหาติดขัดใดใช้สติปัญญาไหวพริบเข้าหาผู้ใหญ่ด้วยตนเองจะได้ทิศทางไปสู่ความสำเร็จ ราศีเมษชาวราศีเมษควรระวังให้มากจะมีความเสียหายด้านการเงินเกิดขึ้นจากผู้ที่ไม่รักษาสัจจะสัญญาหรือสิ่งเดิมๆเรื่องเก่าๆที่เคยมีมาแล้วจะย้อนมาให้ท่านได้ปวดหัวยิ่งขึ้นถ้าหากต้องเดินทางไกลควรมีแผนสำรองแนวโน้มมีอุปสรรคหรือปัญหาไม่คาดคิดทำให้ท่านเดือดร้อนเสียทรัพย์และอาจมีความรุนแรงที่ท่านคาดไม่ถึงได้และท่านควรดูแลสุขภาพให้ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมช่วงระยะเวลาดังกล่าวนี้มีแนวโน้มที่สุขภาพจะทรุดโทรมหรือมีเกณฑ์ได้พบแพทย์ในแบบที่ตั้งรับไม่ทันได้ด้วยด้านดีก็มาจากเรื่องมรดกทรัพย์สินหรือเรื่องเก่าๆที่เคยทำค้างไว้เดิมๆที่มีปัญหาอยู่ก่อนแล้วจะเจอทิศทางในการเดินทางที่ชัดเจนและสำเร็จได้แต่นั่นหมายถึงความเสียหายที่มีอยู่ก่อนแล้วเท่านั้นที่สามารถแก้ไขพลิกฟื้นได้นั่นเอง ราศีมิถุนชาวราศีมิถุนเตรียมรับมือกับการแข่งขันที่เข้มข้นกว่าเดิมศัตรูคู่แข่งจะมีแผนการที่แยบยลเหนือชั้นจนท่านตามไม่ทันหรืออาจมีศัตรูเพิ่มศัตรูในที่ลับแม้งานจะเดินหน้าได้แต่โอกาสที่เข้ามาช่วงนี้จะมาพร้อมกับปัญหาให้ต้องได้เหนื่อยถึงจะไปถึงเป้าหมายได้และทำสิ่งใดอย่าเด่นเกินใคร หรือควรบงการอยู่เบื้องหลังบ้าง จะได้ลดทอนอุปสรรคที่เข้ามาได้บ้าง ด้านดีคือปัญหาที่เข้ามาในการดำเนินชีวิต จะทำให้ท่านได้โชว์ความสามารถ โชว์สติปัญญา ความรู้เฉพาะทาง จนได้รับการยอมรับจากสังคมธุรกิจการงาน ยกระดับด้านการงานให้มีความมั่นคงในแบบถาวร ด้วยเพราะปัญหาที่เข้ามาแต่ท่านบริหารจัดการได้นั่นเอง ราศีธนู ชาวราศีธนูท่านควรเตรียมป้องกันความเสียหายในแบบไม่คาดคิดที่อาจมีเข้ามา ความลับเก่าจะสร้างปัญหา และควรหลีกเลี่ยงการมีข้อพิพาท แนวโน้มที่จะมีโอกาสได้ต้องมีเรื่อง มีประเด็นด้านกฎหมาย คดีความเกิดขึ้นในช่วงระยะเวลานี้ด้วย การดำเนินการสิ่งใด หากไม่จำเป็นก็ไม่ควรเปิดเผยในจุดที่สร้างความเสียหายได้ หรือปิดจุดอ่อนของงานเป็นการดีที่สุด และควรระวังคนใกล้ตัวจะแทงข้างหลัง ทำให้ท่านต้องมีความเสียหาย และความเชื่อใจควรงดไปในที่เปี่ยว และไม่ควรไปในที่ที่ไม่เคยไปมาก่อน อะไรก็เกิดขึ้นได้ หากคุณมีเรื่องมีความหรือประเด็นทางกฎหมาย ยังจัดการไม่ลงตัวจะได้รับการส่งเสริมบงการอยู่เบื้องหลัง ให้สำเร็จลุล่วงได้ สิ่งที่จะสร้างความเสียหายของท่านจะได้รับความช่วยเหลืออนุเคราะห์ในแบบที่ไม่คาดคิด แต่จะได้รับในช่วงนาทีสุดท้าย หากท่านสะดวกควรหาโอกาสขอพรต่อเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านนับถือจะผ่านพ้นไปได้เมื่อเวลานั้นมาถึง หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ